ช่องเสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ครับผม วันนี้เราแวะมาหาน้องสายันหน่อยครับผมหลังจากปีใหม่อ้าวสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ครับผม
สวัสดีปีใหม่เนาะ
ครับผม
เอาเริ่มนับปีใหม่แล้วก็เราก็จะเริ่มทำของใหม่แล้วนะครับผม
ครับ ครับ
เป็นไงบ้างหรือ ช่วงล่างไปแล้ว
ครับ มีปัญหา
ฮะ
ตัวเดินเลย
ตัวเดิน
ครับ
มีปัญหาตัวไหนตัวมอเตอร์สวิงเหรอ
ครับฝั่งนี้ครับ
เป็นไร
มันลูกปืนมันแตกมากเลย
อ๋อ
ตัวนี้ น้ำมัน เฟืองเกียร์น่าจะใส่ไม่ได้ถึงเฟืองสองแน่นอนเลย แต่ฝั่งโน้นเฟืองสองมันอยู่ล่างไอ้ฝั่งนี้เฟืองสองอยู่บน
อ๋อครับ
ครับ หมุนไม่ได้เลยตึงแปะเลย
ตัวนี้นะ
ครับถ้าหมุนไปหน้าก็ตึยังฝืดๆนะพี่ถ้าหมุนมาหลังเนี่ย มันจะมีจังหวะล็อกเลยนะ
อ๋อมัน
นี่
เหมือนขัดเนาะ
ขับขัดเลยเนี่ย
อู้ งานเข้าแล้วครับ
ครับ ต้องรื้อฝั่งนี้
ต้องรื้อเฟือง
ครับต้องรื้อเฟือง
แต่ว่าฝั่งโน้นโอเคเนาะ
ครับฝั่งนู้นใช้ได้ครับ
ช่วงล่าง ฝั่งโน้นหมุนดูเดินหน้าถอยหลัง คล่องไหม
ครับหมุนง่ายเลยพี่
ตัวไหนนะ
ชุดซองเรานำครับ
อ๋อสองล้อดำนี่นะ
ครับไอตัวเกลียวก็เชื่อมมาอีก
ไอตัวเกลียวรัด
<laughs> ครับ ก็เชื่อมมาเลยเคาะไม่ออก
รุ่นนี้มันมีสปริงไหมเหรอ มีไหม
ไม่รู้นะไม่เห็นมีนะครับ
อ๋อเป็นรุ่นเก่า
แต่ผมว่าแบบนี้ดีกว่านะแบบหมุนเอา
ดีดีดี
แบบอาจจะระบีแล้วชนกันนาไปหัวมันหลุด
อ๋อ
แต่ก่อนเคยใช้เหมือนกัน
ตัวนี้ไม่มีสปริงถ้ารุ่นใหม่ของเกษตรนะจะมีสปริง
ครับ
อ่ะก็ประมาณนี้ครับ หลังปีใหม่พรุ่งนี้ก็น่าจะเริ่มทำงานเต็มที่นะครับผม
ครับวันนี้เริ่มตัด ลูกเลย
วันนี้ได้ลงมือยังวันนี้
<laughs>
วันนี้ก็พักผ่อนนะครับผม เอาสรุปแล้วเป็นยังไง
ครับ
คอ ตัวนี้
ยังเลยพี่ยังอยู่นี่นะ
ยังอยู่
ครับ ยังอยู่ ลูกค้ายังไม่ทันมาดูเลย มันติดปีใหม่ เอาไว้อย่างนี้แหละก่อน
ยังอยู่ครบนะครับ ก็ฝากกันด้วยครับผมท่านใดที่สนใจฝากกับ ชุดตู้ครับผม ยังอยู่
ครับ
ล้อนำนี่ เท่าไหร่16ใช่ไหม
ครับ16
16
ครับมีเบอร์
มีเบอร์บอกอยู่6
ตัวนี้เป็นลูกปืนไปเปลี่ยนลูกปืนใหม่
<laughs>
ตัวนู้นเติมน้ำมันดูก่อน
ตัวนี้เป็นวูด
ครับ
ผม
ครับ ถ้าตัวนู้นยังแน่นอยู่
ครับ
เดี๋ยวจะถอดลูกเลิกก่อน แล้วก็ฉีดล้าง
สวยเลย
ครับแล้วก็ดูรอยแตกรอย เติมน้ำมัน
ประมาณนี้ครับผมรถลูกเลอร์ก็ต้องเปลี่ยนใหม่นะครับ
ครับ
แต่สำคัญก็คือช่วงล่างเราโอเคแล้วนะครับ
ครับ
พร้อมเอาไป เกียร์ขัดๆอะไรก็
ทำสี
กลับมาฟื้นคืนชีพอีกครั้งนะครับผมสำหรับช่วงล่าง รถเกี่ยวข้าว อะไรยัง ขาย
ครับ
อยู่ครับผม
ขายอยู่ <laughs>
<laughs> ฝากด้วยนะ
ครับ
ใครที่ กำลังมองอะไรชิ้นส่วนรถเกี่ยวข้าวนะครับผม ก็เอาสภาพที่ยังพอใช้งานได้มีตัวไหนบ้างน้องยัน
มีปากนี่แหละพี่
ปากนี่ยังใช้ได้เนาะ
ครับปากกับลูกดาว
ปากนี่เราต้องไปเช็คตรงไหนบ้างอะถ้าเอาไปแล้ว
ปากก็ ไปใส่บันไดแล้วก็เปลี่ยนแผ่นบนแผ่นล่างก็ได้
อ๋อชุดตัวนี้ไม่มีตัวโซ่คอใช่ไหม
ครับ
ไม่มีโซ่คอ ใส่ชุดโซ่คอแล้วก็ ถ้าทำใหม่ก็แพงเนาะแบบนี้ไปก็ประหยัดต้นทุนไปอยู่
ครับ
ปากเกี่ยวตั้ง3 เมตรเนี่ย ใครที่กำลัง จะประกอบรถเกี่ยวขึ้นรถเกี่ยวนะครับผม ก็ สนใจปากเกี่ยวก็เอาไป ทำได้นะครับไปต่อยอดนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ชุดตู้เนาะ
ครับ
ชุดตู้ก็ประมาณนี้เนาะ
ครับ ตามราคาเหล็กเลย
ตามค่าเหล็ก <laughs> จริงถ้าขายไม่ได้ก็คงจะต้องชั่งกิโลขายเลย
<laughs> กับ ผมตีตามราคาเหล็กเลย ครับตามจริงผมจะไปขายเศษเหล็ก
ก็ได้เนาะ
ครับเศษเหล็กก็ได้
แต่ว่ามันเป็นรูปมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ครับ แล้วแต่ถ้าใครอยากจะเอาชิ้นไหนไปก็ แล้วแต่
มันเป็นลักษณะที่ว่า
ครับก็ขายเหมือนกันนะ
เขาทำมาเรียบร้อยแล้วถ้าเราตัดมันก็น่าเสียดาย
ครับ
ถ้าขึ้นมาใหม่เนี่ยก็แพงเหมือนกัน นี่ ลูกนวดยังโอเคอยู่นะเนี่ยเนาะ
ครับ
เพียงแต่ว่ามันมีสนิมจับหน่อย ถ้า ผ่านการ ใช้งานนี่ ยังโอเคอยู่นะผมว่า ดูแล้วยังใช้ได้นะครับ
สนิมเต็มเลยจอดนาน
เพียงแต่ว่ามันเป็นสนิมนะครับ แหม ยังหมุนได้
หมุนดีนะพี่
เหยียบกิ๊บเลย
ครับ
แล้วไอ้พวกไอ้ตะแกรงข้างล่างเนี่ยมันเป็นอะไร
ตัวไหนพี่
ไอ้ตัว
สีรอกนะพี่
สีรอกอะไรอะยังโอเคเนาะ
ครับ
สีรอกเนี่ยยังตัวนี้ยังไม่เคยระเบิดนะ
ยังเหมือนเดิม
ยังเดิมเดิมอยู่นะครับ สีรอบ ตัวนี้น่าจะประมาณ ถึง6ไหม
ครับถ้าเกิดปลองฟางได้ก็6พอดี
6 ฟุตเลย
ครับ
ไอ้หนุ่มไวไฟ6 ฟุตเลยรุ่นใหญ่นะครับ ตัวนี้
6 ฟุต 6 ฟุต
ชุดนี้นะครับสนใจยังไงก็ติดต่อน้องได้เลยนะครับเบอร์โทรเลยนะ
063
063
646
646
8983
8983นะครับเดี๋ยวผมจะ
ครับผม
ใส่เบอร์โทรไว้ที่ หัวข้อของคลิปนี้นะครับถ้าสนใจยังไงก็ มาดูนะครับมาซื้อเป็นอะไร
ครับซื้ออะไรก็ได้แยก
โอ้เหลือท่อตัวนี้เนาะ
ครับหรือเท่า
ก็ประมาณนี้ครับผม สุดท้ายแล้วครับผม
ครับ
ขอบคุณน้องสายันด้วยครับผม ที่ อัปเดตข้อมูลข่าวสารให้กับ FC ได้ชมกันนะครับผม เรา ติดตามผลงานกันตั้งแต่เริ่มขึ้นรถเกี่ยวนะครับจนถึงปัจจุบันนี้ก็ ผลงานของน้องก็โดดเด่นอยู่พอสมควรนะครับ แล้วก็มา สนใจในการ ทำรถอัดฟางล้อแท็กนะครับที่กำลัง มีคนสนใจมากนะครับเนาะ
ครับ
รถอัดฟาง ลองดูนะครับ ไม่เสียหาย
ครับ
มีคนจองยังตัวนี้
ยังพี่
ยังนะ
ครับ
เอาใคร จะ จองรถอัดฟางก็ รีบๆเด้อพี่น้อง
ครับ แต่
เฝ้านะ
ครับถ้าได้ทำก็ไม่นานหรอกพี่ ทำง่ายกับรถเกี่ยว
ได้ทำก็ไม่นานนะครับเดี๋ยวจะได้ลองแล้วก็จะได้ ขายรุ่นแรกก็ขายไม่แพงนะครับผม ประมาณ ตกไปราคาเท่าไหร่ยังไม่ประเมินใช่ไหม
<laughs> ประมาณถ้าเท่าคันส้มเลยมั้ง
คันส้ม
ครับ
คันไหน
คันส้มมานะ
ฮะ
<laughs> ที่มาหลังนะที่นั่น
ที่มาหลัง
ครับ คันส้มนะที่มา ที่เขาถ่ายกันนะพี่
เหรอ
ครับ
ล้าน
ไม่ถึง
ไม่ถึงล้านเหรอ
ครับ ไม่ถึง คันส้ม
เท่าคันสีส้มเอ้พี่ก็ไม่เคยเห็นที่ไหน
นี่ที่พวก ป่าชาติเขาไปถ่ายนะ
เหรอ
ครับ
ราคาเท่าไหร่อ่ะ
85
85
ครับ
เอา85ครับผมก็ราคาไม่ถึงล้านนี่จับต้องได้นะครับผมก็
ใบแท็กมันยังสวย
นี่ครับได้ใบแท็กเดี๋ยว วิ่งกระดินหน่อยนี่เงาวับเลยแจ๋วนะครับ โอเคครับผมคลิปนี้ก็ ขอจบไว้เท่านี้ครับผมติดตามกันคลิปหน้าครับขอบคุณมากครับ
ครับ